สำหรับคนเกิดปีวอกหรือปีลิงเนี่ยนะครับแหมจะไปเสี่ยงโชคโดยการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะแล้วอยากจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่น้อยกับเขาบ้างนะครับ อาจารย์มีเคล็ดลับในเรื่องของหลักโหราศาสตร์จีนมานำเสนอนะครับ ในหลักโหราศาสตร์จีนนั้น เราจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีดวงสมพงษ์ดวงเกื้อหนุนกับเราสำหรับคนปีวอกหรือปีลิงนั้นมี 4 ปีเลยนะครับ ที่คุณควรจะต้องไปซื้อเพื่อให้ได้ถูกรางวัลหนึ่งในนั้นก็คือ 1 ปีวอกหรือปีลิงนะครับ 2 ปีชวดหรือปีหนู 3 ปี มะโรงนะครับ หรือปีมังกรนะครับ และ 4 ปีมะเสงหรืองูเล็กสำหรับคนปีวอกคุณไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้านักษัตริย์ปีที่อาจารย์บอก คุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่น้อย ตามกำลังบุญของท่านเลยนะครับ แล้วทดลองดูกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ